สำหรับกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ซึ่งมีศิลปินดังรวม 30 คน มาร่วมสร้างสีสันบรรยากาศความสนุกสนานกันอย่างคึกคัก
นครพนม เมืองงามริมฝั่งโขง เชื่อมโยงสัมพันธ์ไทยและลาว หลากหลายวัฒนธรรมงามค่า ไทยลาวเวียดนามและจีน ชวนคนหนุ่มสาว มาเที่ยวชมความงามอีสานเมืองสวรรค์ริมโขงนครพนม
นักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนได้ทยอยเที่ยวชมความสวยงามริมฝั่งแม่น้ำโขงในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวปีใหม่นครพนม Winter Festival 2025 ซึ่งปีนี้ทางจังหวัดนครพนมครับจัดกิจกรรมท้าลมหนาวให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมและร่วมเข้าดาวด้วยกันครับในค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาคมที่จะถึงนี้ภายใต้คอนเซปต์ชมโขงสีสันประกายแสงโดยการประดับตกแต่งไฟหลากหลายสีสันครับเลียบริมแม่น้ำโขงพร้อมจุดเช็คอินที่มีมากถึง 8 จุดใหญ่ ได้แก่บริเวณถนนนิตโยก่อนถึงหน้าแลนด์มาร์คองค์พญาศรีสัตนคราช ไฟเรืองแสงสตรีทอาร์ต บริเวณลานกิจกรรมกินลมชมวิว อุโมงค์ไฟล้านดวง บริเวณริมแม่น้ำโขง สวนเรืองแสง บริเวณศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศาลยุติธรรม หรือศาลจังหวัดหลังเก่า ซุ้มไก่เรืองแสง บริเวณหน้าบ้านพักปกครองจังหวัด สวนไฟไม้ดอก Happy New Year บริเวณหน้าโรงเรียนสุนทรวิจิตร สวนดอกไม้เรืองแสงและพระธาตุประจำวันเกิด บริเวณจวนผู้ว่าราชการหลังเก่า และจุดสุดท้ายโบสถ์นักบุญอันนาหนองแสง ซึ่งมีการจัดแสดงไฟในธีมคริสต์มาสและสวนเรืองแสงครับ โดยวันนี้เป็นวันหยุดที่ตรงกับตลาดนัดถนนคนเดิน จึงทำให้บรรยากาศของถนนทั้งสองฝั่งคึกคัก และเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาเยือนจังหวัดนครพนม เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็น และร่วมกิจกรรมเค้าดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดนครพนมครับ สำหรับกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ซึ่งมีศิลปินดังรวม 30 คน มาร่วมสร้างสีสันบรรยากาศความสนุกสนานกันอย่างคึกคัก และในเช้าวันที่ 1 มกราคม 2568 ทางจังหวัดมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมทำบุญตักบาตรริมโขง เสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ด้วยครับ ส่วนการประดับตกแต่งไฟทั้ง 8 จุดเช็คอิน จะมีให้ชมไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 ครับ
นครพนม เมืองงามริมฝั่งโขง เชื่อมโยงสัมพันธ์ไทยและลาว หลากหลายวัฒนธรรมงามค่า ไทยลาวเวียดนามและจีน ชวนคนหนุ่มสาว มาเที่ยวชมความงามอีสานเมืองสวรรค์ริมโขงนครพนม